Mission To The Moon Podcast brought to you by ใหม่สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับขึ้นอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องการทำงานแบบ Matrix Structure นะครับที่อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเบื่อซะจนอยากลาออกเลยเนี่ยนะครับการทำงานแบบ Matrix Structure เนี่ยเป็นโครงสร้างการทำงานที่ไม่เปิดโอกาสให้พนักงานทำสิ่งที่ตนเองสนใจนะครับแล้วก็ จะต้องใช้คำว่า เอาแต่ฟังคำสั่งเจ้านายอย่างเดียว นะฮะซึ่งการทำงานแบบนี้ ก็คงไม่ดีนักนะครับแล้วก็ทำให้คนรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่มีความสุขกับการทำงาน ในขณะเดียวกันเนี่ย Matrix Structure เนี่ยบางทีเนี่ยเป็นระบบที่มีเจ้านาย2ระบบ นะฮะคือไม่รู้ว่าจะต้อง report ใครกันแน่นะฮะองค์กรบางทีไม่ต้องไม่เกี่ยวขนาดแต่ทีเดียวนะจำนวนคน ไม่ได้ทำให้เกิด Matrix Structure อย่างเดียว องค์กรขนาดเล็กก็มีความสับสนแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับทีนี้เนี่ยบางที เราในฐานะคนที่ไม่ว่าจะอยู่บทบาทของความเป็นหัวหน้าหรือว่าลูกน้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ทำ organization structure เนี่ยเราก็ควรจะต้องรู้ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะครับต้องระวังแล้วกันต้องระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่บางทีมันเกิดขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวถ้าเรารู้ว่าเรามันมี structure แบบนี้เราก็ต้องไปจัดการนะครับ เพื่อให้เข้าใจที่มาของปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ มาดูทีละข้อเลยนะครับว่าปัญหาอะไรบ้างที่ Matrix Structure เนี่ยทำให้เราไม่มีความสุขกับการทำงานอันแรกเนี่ยคือการไม่กล้าพูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นนะครับการทำงานในรูปแบบ Matrix เนี่ยจะทำให้เราเงียบลงนะฮะมันจะคอยเตือนเราว่าถ้าเราพูดเสียงดังเกินไปเราอาจจะทำให้ใครบางคนขุ่นเคือง แล้วก็อาจจะส่งผลลัพธ์ต่อหน้าที่การงานของเราได้ นานวันเข้าเนี่ยเราก็เลยสร้างนิสัยใหม่อาจจะเรียกว่าเป็น self censorship ก็ได้นะฮะ ก็คือ ไม่ต้องให้ใครมาเซ็นเซอร์เรานะเราเซ็นเซอร์ตัวเองเลยก็อยู่เงียบๆไม่แสดงความคิดเห็นนะครับ รวมถึงไม่พูดความจริงเกี่ยวกับ หัวหน้าหรือว่าเรื่องงานที่ควรจะปรับปรุงด้วยมันนำพาไปถึงการไม่มีอิสระหรือเรารู้สึกเองว่าเราไม่มีอิสระในการนำเสนอเรื่องอะไรใหม่ๆต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้าเท่านั้นคือถ้าพูดกันตามจริงแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำตามคำสั่งใครโดยเฉพาะเยอะๆเราในฐานะมนุษย์เนี่ยเรามีทักษะนะฮะในการรับมือกับปัญหาที่หลากหลาย เรามีความคิดสร้างสรรค์เรามีมุมมองที่แปลกใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราถูกบังคับตลอดเวลานะฮะเราจะขาดกระบวนการเรื่องของการมี creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ไป ในช่วงของการทำงานที่เราเรียกว่าการระดมความคิดเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีไอเดียอะไรเลยอะนะฮะบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะ เราเคยมี แต่ บรรดาหัวหน้าหรือพี่ๆเนี่ย เขามีสิ่งที่เขาจะเอาอยู่แล้ว แล้วเราเสนอไปมันก็เหมือน เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ในที่สุด เราก็เลยเงียบดีกว่า ไม่เสนอดีกว่านะครับ ความท้าทายเรื่องนี้ท้าทายมากนะฮะเพราะว่า กลายเป็นว่าคนที่มีความคิดเห็นมีเหลืออยู่ไม่กี่คน ถ้าเป็นแบบนี้ ครับองค์กรที่มีลักษณะ Matrix แบบนี้เนี่ย ปัญหามันจะไม่ได้รับการแก้ไขเลยนะจนกว่าผู้มีตำแหน่งงานสูงๆเนี่ย จะจัดการกับเรื่องนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าในฐานะคนทำงานนะเราจะรู้สึกว่า ข้อเสนอแนะของเราเนี่ย ไม่ถูกพิจารณาเว้นแต่ว่ามันจะบังเอิญไปตรงกับข้อเสนอแนะของหัวหน้าเราอะไรแบบนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีนะครับ คือทำงานมานานเราไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นคำว่าตำแหน่งในที่นี้อาจจะไม่ใช่ชื่อ ของตำแหน่งนะฮะแต่คือหน้าที่การงานนั่นแหละ โดยเชิงโครงสร้าง คือตัวการทำงานแบบ Matrix เนี่ยมันจะชะลอความพึงพอใจของการเลื่อนตำแหน่งงานให้นานที่สุดมันจะทำให้การทำงานมันจะดูติดแงกเหมือนเราเล่นเกมแล้วมันไม่ผ่านด่านสักทีอะนะฮะ ตอนแรกๆเราก็อาจจะมีความทะเยอทะยานอยากจะสู้กับมันอยู่เหมือนกันนะฮะแต่พอเราไปนานเข้านานเข้าเนี่ยเมื่อไหร่จะชนะก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะบางทีมันเหนื่อย ระบบการทำงานแบบ Matrix เนี่ยมันจะไม่สนับสนุนให้คนที่แบบด้วยแรงกดทับหลายอย่างนะฮะมันก็จะเกิดเหตุการณ์ ไอ้แบบนี้ขึ้นนะครับตัวเลขเงินเดือนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวเลขเงินเดือนที่ไม่เหมาะสมบางทีเนี่ยเรา เองก็อาจจะตอบยากเหมือนกันว่าเราเองเนี่ยมีตัวเลขเงินเดือนที่เหมาะสมที่เท่าไหร่ นะฮะ บางคนก็บอกว่าลองมาสัมภาษณ์งานที่อื่นดูไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเลขเงินเดือนมันไม่เหมาะสมในองค์กรที่เป็น Matrix Structure เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เยอะเพราะ ด้วยโครงสร้างอันซับซ้อนมันทำให้เราไม่รู้เราในที่นี้หมายถึงคนพิจารณาเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครมี contribution อะไรเท่าไหร่บ้างก็เลยไม่สามารถจัดตัวเลขเงินเดือนที่เหมาะสมได้มันก็เลยส่งต่อลงมาเป็นทอดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการวัดผลที่ชัดเจนนะการสามารถบอกได้ว่า contribution ของใครเป็นอะไรบ้างเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ยากมากนะฮะเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โหยากจริงอะต้องบอกเลยว่าในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่เอาเวลาทำจริงๆเนี่ยมันยากมากๆมันมีอะไรหลายอย่างเข้ามาแต่มันอาจจะง่ายขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้เพราะเรามี Data มากขึ้นของคนแต่ละคน แต่ว่าณวันนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือวันนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากทีเดียวทีนี้หลายคนบอกว่าเอ้างั้นก็ลาออกไหมถ้าเกิดว่ามันไม่ work นะฮะบางทีเนี่ยเราอาจจะกลัวนะกลัวที่ใหม่แย่กว่าเดิมนะฮะเป็นไปได้นะฮะหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า บางที โลกข้างนอก จากองค์กรตัวเองมันอาจจะ หนักกว่าเดิมก็ได้จริงๆอันนี้ก็ดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิด เป็นแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ Matrix Structure เนี่ยคำถามคือเราสามารถจัดการอะไรได้ไหมคำตอบคือจัดการได้นะฮะ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคุณูปการกับองค์กรของคุณด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องลาออกด้วยนะครับจัดการยังไงอันแรกเนี่ย เราจะต้องเป็นคนวางแผนการทำงานของตัวเองให้ได้การวางแผนการทำงานของตัวเองเนี่ย เป็นการตั้งใจว่าฉันจะ เอาเรื่องนี้มาเป็นการตัดสินใจของฉันให้ได้ นะครับ วิธีการคือเราจะต้องกล้าที่จะเริ่มพูด และเริ่มคิด และต้องไปคุยกับหัวหน้างานของเราเช่น เราต้องดูว่า เวลาเขาสั่งงานมาเอ๊ะ เฮ้ยเรามีทางเลือกอะไรบ้างเราต้องทำเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่านะครับใครที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องกับงานชิ้นนี้บ้างที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในลูปนี้นะครับหรือว่าเรามีรูปแบบอื่นในการทำงานไหมนะฮะ การมีแผนงานเป็นของตัวเองเนี่ย จะทำให้ลดความกังวลเพราะว่าแผนงานเราคิดเอง นะครับ และจะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างที่บอกมันต้องเริ่มจากการไปเจรจากับหัวหน้าก่อนอันที่สองคือหาสิ่งที่อยากทำให้กับตัวเองเราไม่ได้บอกให้คุณทำงานนอกจนไม่มีเวลานอนหรือพักผ่อนนะแต่ปัจจุบันการทำงาน2อย่างเป็นเรื่องธรรมดานะฮะบางทีเนี่ย งานที่เราทำอยู่ที่ออฟฟิศมันก็อาจจะไม่ได้สนุกไปซะทั้งหมดแต่ว่าการที่เรามีช่องว่างหรือว่าช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำเพื่อเติมความสุขที่หายไปได้เนี่ย โดยไม่เหน็ดเหนื่อยจนเกินไป มันดีเหมือนกันนะฮะแล้วมันก็ต่อยอด ให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย นะครับเราจะได้คุณค่าทั้งจาก การได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นข้อที่3ผมว่าอันนี้สำคัญสุดพูดความจริงกับหัวหน้าเลยว่าต้องการอะไรนะฮะการพูดอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยจะทำให้หัวหน้าเนี่ยรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่นะครับ ลองระบายความคับข้องใจพวกเขาฟังดูนะฮะ การเปิดอกคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี คนไม่ค่อยทำกันแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วหลายครั้งหัวหน้าก็ไม่รู้ด้วยนะว่าคุณคับข้องใจเรื่องนี้เพราะเขารู้ปุ๊บเขาก็แก้ปัญหาให้คุณได้แต่แน่นอนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในองค์กรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นเรื่องที่ ต้องใช้เวลาแล้วก็กระบวนการเหมือนกันนะครับแต่ว่าการเปิดอกพูดคุยกัน การลดช่องว่างนะฮะระหว่างทีมงาน ช่วย ให้ structure นั้นค่อยๆเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ขอบเขตความชัดเจนอันเนี้ยก็ช่วยเหมือนกันนะฮะกระบวนการในการวัดผลที่ดีก็ช่วยทั้งหมดทั้งมวลนี้เราพยายามที่จะทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้คนที่อยู่เนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะออกจาก Matrix Structure ได้แต่ มันก็มีคนทำได้มาแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง